วันนี้พบกับงานติดตั้งถังกรองน้ำใช้อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้หน้างานอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
วันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ถัง และติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มภายในบ้านระบบ Ro รุ่นกำลังการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวัน หน้างานนั้นลูกค้าใช้น้ำบาดาลซึ่งเจาะขึ้นมาเอง พบปัญหาคราบหินปูน น้ำมีกลิ่น และคราบตะกรัน ทางเราได้ติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ถัง โดยถังที่ หนึ่ง บรรจุสารกรองคาร์บอน และสารกรองแมงกานีส ส่วนถังที่ สอง บรรจุสารกรองเรซิน
วันนี้หน้างานลูกค้าใช้น้ำบาดาลนะครับ ซึ่งเจาะ ขึ้นมาเองนะครับ โดยการ ผ่านจาก ท่อขนาด หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ พอสูบขึ้นมาก็จะมาเก็บไว้ที่ถัง ขนาด สองพัน ลิตรนะครับ เป็นถังสแตนเลสนะครับ จากตัวถัง สองพัน ลิตร ก็จะปล่อยตกลงมานะครับ จากท่อ เส้นบนนะครับ แล้วก็จะมาผ่านตัวปั๊มนะครับ จากปั๊มก็จะมาเข้าตัว ถังกรองน้ำใช้นะครับ จำนวนสองใบนะครับ ขนาด ห้าสิบ ลิตรนะครับ จากถังก็ จะจ่ายเข้าบ้านนะครับ
จากนั้นได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มภายในบ้าน ระบบ Ro รุ่นกำลังการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวัน โดยทางเราได้วัดค่าน้ำและทดสอบน้ำทั้งก่อนและหลังติดตั้ง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าน้ำที่ได้นั้นสะอาดและปลอดภัย สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ พรีเมียมดริงก์สโตร์ ดอท คอม ช็อปเลย